เกือบได้เหรียญมันนี่พี่น้อย ประมาณนี้แหละสี่นิ้วนี่แหละ แหลนลงไม้เข้าไปพุ่น โอ้จะได้ได้เนี่ย ตัวบนใหญ่พอได้กิน ไปเนี่ย ไปทำไม อืม ตัวผู้ตัวผู้มันใหญ่ เอานำไปนอนอยู่พุ่น นอนป่าวันนี้นะ มากันสามคน เบิ่งแม่พึ่งมากินน้ำมันนี่มายังมีแต่บนเดียวนี่น้ำอยู่เนี่ย แห้งหมดแล้วยังแต่บนเดียวนี่ ไปนอนอยู่พุ่นหนึ่งคืนมื้ออื่นจะเมื่อบาน ไปเบิ่งมาแค่อยู่พุ่นยังมีบ่ โอ้นัดคูด โอ้แม่น
คูดเลย
สามคนไปนอนป่าวันนี้ เบิ่งว่าจะได้ตัวหอกบ่
จุดกันไปเลย
ตูม
มีอะไร หนาเพื่อนนะมื้อนี้
หนาอุ้มเอ้ย
เกือบได้เหรียญมันนี่พี่น้อย ประมาณนี้แหละสี่นิ้วนี่แหละ แหลนลงไม้เข้าไปพุ่น โอ้จะได้ได้ เขาปรุงไหมวะละ ออกอัปเดตให้พุ่นนะลงไปเขา โอ้ นั่งเฝ้าเนี่ยบอก แอดแอร์เนาะ
Cái gì đó à?
อย่าหยัดลงเปลี่ยนลงพื้นเนาะ นายอย่าหยัดลงพื้นให้เปลี่ยนน้ำโพรงอะไรลงมา พอกินดีดักเอ้ยเสียดาย สามคนกินพอดีอิ่มอ่ะ กุดกายกุดกายลงมาเลย
Nó thính lại ờ. Ê, thính có anh ê.
นั่งทาประมาณจักสมองมันจะออกมา ขึ้นไปสำรวจเบื้องก่อน ไปจะได้หรือไม่ได้ ตัวบอลใหญ่พอได้กิน หนักด้านตุลูกข้างนี้นี่ ยัดเตะเตะไปแล้ว อ่าจะได้ได้จะเนี่ย ออกมาได้ ได้ ได้นอกเท้านี่นี่ดี โอ้ยวัดมันพักแล้ว มีคนมาพัก บ่ไปพักดนละสองสามเดือนบ่ได้มานี่ หากไป ได้นกได้หยัง
ตักกินคาง ลูกซื้อมาตั้งตักเขาเท่านั้นจะไปขาวว่ามันตัก
ฮะ
นั่งมา นั่งนั่ง
หดเหลือมี
ต้มน้ำปลา
ดังฟืนดังไฟ พักกินข้าว นายพรานพุ่น เฝ้าตะแลนนะพุ่น บ่มา
ติ๊กมันลกติ๊กตาม
เสียง
หมูหยอกเนี่ยก็พูดแล้วนะ มันก็ทานมันด้วยมึง
ดังไฟดังไฟ
ก็ถูเลยนะ
นอนนี่แหละคืนนี้นะ มันก็เหมือนเดิมนะ หนังอยู่พุ่นได้ยินเสียงไก่ป่าคันเท่านี้ มาฮอดที่นี่ละบ่ได้ยินเลย หนังอยู่บนผักได้ยินมันคัน ไก่เฮาคันอยู่พุ่น คันต่อทางนี้ โอ้ยเขียดเต็มเลย เขาจะลงโคนไก่มันอยู่ เดี๋ยวตัวผู้บ่เห็นพี่น้อง เห็นแต่ตัวแม่ ตัวผู้เล่นไปทางพุ่นเลย เมื่อตัวผู้บ่เห็น ตัวผู้อยู่พุ่น ตัวแม่เห็นตัวแม่นี่ นับตัวแม่นี่ ตัวผู้เล่นมาตัวแม่เลย ฮ่าตัวใหญ่ๆพี่น้องตัวผู้ คนมันดิ้นไปทางพุ่น แม่ตัวผู้ เล่นไปทางพุ่น เห็น ไปเมีย ไปทำเมีย อืม อ่าตัวผู้ตัวผู้แบบใหญ่ นับตัวแม่มันดิ้นมาทางนี้ตัวผู้แลนมาให้พุ่น อยู่ทางพุ่นแลนมา พุ่นแลนไปทางพุ่นนะ ตัวมาพี่น้อง ไก่เมไก่เม มาแล้ว มาให้ไอบีเบิงมันดีใจละไอบีนะ ได้ไก่แล้ว โอ้เสียดายตัวผู้ความใหญ่ แล่นลงมาปิ๊บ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 ทำยังไง แล่นลงไปทางพ้นละ เดี๋ยวมืออื่น มืออื่นซอยไปต่ออีก ตัวผู้ แล่นลงไปทางพ้น อ่าได้ยินมันเสียงมันคันทางนี้ ย่านมันให้นอกก่อนนะ อยู่บนมันเปลี่ยนแล้วนะ มันมีบนแอบ ก็ตัวผู้บ่เห็น เห็นในหัวตัวแม่ก็ก็ล็อก งับตัวแม่ ตัวผู้แล่นมา เสียดาย กลับที่พักก่อนเจอกันอยู่พุ่นพี่น้อง
เลิกมา
มามา หน่วยตักรถได้หน่วยนี่มี ถ้าคนหนึ่งยังบ่มา เฝ้าแลนอยู่พุ่น
จะมาได้ยัง
<laughs> ตำเจียวปลาโอ้ มา พึ่งหน่อยมากินหมด
มาหมดเลย